อืมงำงำอร่อยจังเลย
โอ้โหแอปเปิลเขียวนี่เปรี้ยวเปรี้ยวอ่ะพี่เอก
เออน้ำเกรโดเรตอะไรนี่ก็เปรี้ยวเปรี้ยวเหมือนกัน
ตึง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  ประกาศประกาศขณะนี้ได้เวลาเข้าแถวเพื่อเข้าค่ายพักแรมฤดูร้อนกันแล้วให้นักเรียนลงไปที่หน้าบริเวณโรงเรียนได้เลยค่ะตึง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  โอ้พี่เอกครูเขาประกาศแล้วว่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ลงไปกันเลยดีกว่า
เย้ได้ไปเข้าค่ายพักแรมฤดูร้อนสักที ชัยโย
โอ้ ทางไหนนี่เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้มาเร็ว
เร็ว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  พี่ฝนขึ้นข้างหน้านะพี่เอก
แหม
ว่าแต่เตรียมกระเป๋ามาหรือยังอะ
ของพี่เอกเอาโยนใส่ไว้ในรถเรียบร้อยแล้วแหละ
โอ้นี่ไงนี่ไงของพี่ฝนมาแล้วไปเร็ว
โหช้าจริงๆพี่ฝนนี่
ยังไงรถมาแล้ว
นี่มาถึงแล้ว
เออคุณครูเขาบอกให้เรามาเข้าแถวหน้าบริเวณโรงเรียนใช่ไหม
ใช่แล้วนี่ไง
นี่ ถึงสักทีเอาล่ะพวกเราเข้าแถวขึ้นรถไปเข้าค่ายพักแรมกันได้แล้วจ้า
<laughs>
เย้
โอเคตามข้าพเจ้ามา
ไป
อ๋อเป็นไงพี่ฝนเนี่ยมาทัศนศึกษาคราวเนี้ยโอ้โหป่าสวยเลยนะเนี่ย
ใช่อย่างเจ๋งเลยอ่ะดูดิโอ้โหป่าเขาลำเนาไพรในที่สุดเราก็ได้ออกมาเที่ยวสักที
อือหือ
พี่เอกมาดูนี่ดิมีบ้านต้นไม้ด้วย
ไหนอะบ้านต้นไม้เหรอเนี่ยเหรอ
เนี่ย เร็ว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 โอ้โหสุดยอดไปเลยเดี๋ยวพี่ฝนขอนอนแล้วกันนะคืนนี้อันเนี้ย
โอ้ เออข้างล่าง
ว้าว
เราต้องลงไปข้างล่างก่อนนะเหมือนครู
สวยมาก
ครูฝึกเขาเรียกอะนี่ไง
ดูดิพี่ฝนขอดูแคมป์ก่อน
โอ้พี่ฝน
นี่เนี่ยเนี่ยดูนี่ดิ มีอันนี้ด้วยอ่ะแคมป์ไฟอ่ะตรงเนี้ย
เออเดี๋ยวค่อยกลับมาตอนกลางคืนก็ได้
เอ อน่าสนใจมากอย่างเจ๋งเลยอ่ะ
เออ มาดิ
อ้าวเดี๋ยวนะครูฝึกเหรอ
นี่ไง ใช่ขอให้เราออกผจญภัยข้างในนี่ไง
อ๋อยังไม่ได้ดูแคมป์เลยอ่ะ
เออเดี๋ยวเราก็ค่อยกลับมานอนไง
เอาล่ะเด็กๆที่นี่คือแคมป์ jungle เด็กๆจะต้องออกไปผจญภัยเพื่อพิสูจน์ดินแดนลึกลับแห่งนี้นะ
อือหือ
โอ้เขาให้เราพิสูจน์ดินแดนลึกลับแห่งนี้เหรอพี่เอก
ใช่ตามมาเลยดีกว่าพี่ฝน
ตามใครไปอ่ะ
นี่ไงตามพี่เอกมานี่ไง
อ๋อตามพี่เอกไปเหรอ
เออ
วันนี้พี่เอกเป็นหัวหน้าเผ่าเหรอ
นะหัวหน้าเผ่าอะไร
หัวหน้าเผ่าไง
<laughs> เป็นหัวหน้าหมู่ไงลูกเสือไง
เออหัวหน้าหมู่หัวหน้าเผ่าอ่ะเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่เหมือนหรอก
เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยหัวหน้าเผ่าไม่เห็นบอกเลยว่าตรงนี้มันมีท่อซุงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อมันเป็นด่านที่เขาทำไว้ให้ไง
โหด่านแบบนี้ง่ายมากเบเบ
แหมมานี่มานี่มานี่สะพานนี่แหว่งตลอดเลย
ง่ายมาก โอ้สะพานแหว่งระวังตกน้ำไปนะ
โอ้ยโอ้โหเฉียดแน่พี่เกือบตกไหมแน่
พี่หวานอย่าให้ตกนะดูท่าทางน้ำข้างล่างเนี่ยมันจะเชี่ยวมากเลยเออใช่ใช่
ข้างล่างมีกบ มีกบตัวหนึ่งด้วยแหละ
เฮ้ยพี่เอก พี่ฝนสังเกตเห็น
ว่า
ดูนั่นสิ นั่นมันถ้ำอะไรอ่ะ
เออมันไม่ใช่ถ้ำอ่ะรู้สึกว่าเดี๋ยวต้องมาคุยกับครูฝึกอีกคนนึงนี่ไง โอ้เขาบอกว่าให้กระโดดไปบนนี้นะไปตามทางเรื่อยๆแล้วไปเข้าถ้ำแล้วเดี๋ยวมันจะมีวิหารอยู่ข้างหน้าตรงนู้นวิหารลิงอ่ะ
มันเป็นอะไรอ่ะ โอ้มีวิหารเหรอโอ้สุดยอดเลย
ใช่ ไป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 เร็วๆโอ้เขาบอกว่ามันใช้เวลานานนะเพราะนั้นเนี่ยรีบๆไปเดี๋ยวกลับมาไม่ทันเข้าเย็น
รีบไปรีบไป โอ้เดี๋ยวกลับมาไม่ทันข้าวเย็นโอ้วันนี้สงสัยมีสเต็กให้กินแน่นอนเลยอะมากลางป่าแบบเนี้ย
นี่ นี่พี่ฝนเขามีนี่ด้วยนะใบบัวเห็นป่ะใบโอ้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 
เออเออทำไมตกไปอ่ะ
ลื่นเหยียบลื่นลื่นหัวแตกเลย
เนี่ยวันนี้จะต้องมีสเต็กแน่นอนเลยอ่ะที่มันเอาไปปิ้ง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 อ่ะ
เหรอ
ใช่เหมือนหมูย่างบ้านเราอ่ะ
ยังไม่ได้กินหมูกระทะมาหลายวันแล้วว่ะ
<laughs> เร็วพี่เอกเร็ว
เอ้าน้องจมน้ำ
ฮึบ โอ้โหตรงนี้มันมีกระแสน้ำด้วยอ่ะระวังให้ดีนะ
เออระวังพี่เอกเห็นน้องอะเป็นชิ้นเลยนี่นี่ต้องขึ้นทางนี้
แสดงว่ากระแสน้ำตรงนี้มันจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่ทำให้พวกเราอ่ะตายอ่ะ
มันเป็นน้ำตกนี่ไงแล้วมันแรงไง
โอ้มันปลิวไปใช่ไหม
ใช่แล้ว
มาเร็ว
นี่ตรงนี้พี่ฝน นี่ไงเดี๋ยวคุยกับครูฝึกก่อน
ครูฝึกเขาว่าไงบ้างอ่ะ
โอ้ยเขาบอกว่ามันมีบล็อกอยู่เนี่ยให้เราลองกระโดดข้ามน้ำไปมันเป็นบล็อกแบบวางไว้ลอยน้ำได้
อ๋อบล็อกอันนี้เหรอ
ใช่ไปเลย
โอ้โหเบรเบรมากเลยเบรเบร
เบเบ
<laughs> เห็นไหมกระโดดมาถึงแล้วแป๊บเดียว
โอเค อ่าเราไปต่อกันดีกว่า
โอ้พี่เอก เราออกมาจากแคมป์ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เราต้องมาทางนี้ ทางไหนแล้วเนี่ยพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังนี่ไง
โอ้โหมัวแต่เล่นเดี๋ยวไม่ทันเข้าเย็นนะเนี่ย
พี่หวานเร็วๆเข้าจอร์จได้หิวแล้วนะ โอเคจอร์จเดี๋ยวฉันจะรีบกระโดดไปเอาให้จบภารกิจนี้เร็วๆเลยนะ
นี่พี่เอกมาแล้วแล้วก็ปีนขึ้นต้นไม้เลย
โอ้ เราออกมาสำรวจทางไหนอะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มาทางนี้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 
อะไรของพี่เอกเนี่ย
ทางนี้นี่นี่นี่
เป็นหัวหน้าเผ่ายังไงเนี่ย
มันต้องไปทางนี้ไง
จึ๊บ มาแล้ว
เราต้องไปยังไงก็ได้ให้เราแบบลงไปถึงข้างล่างอ่ะ
ให้เราลงไปข้างล่างเร็วที่สุดเหรอ่
นี มาแล้ว
โอ้ ถึงแล้ว
โอเคแล้วก็กระโดดไปบนแท่งไม้นี่เลยมา
กระโดดไปบนแท่งไม้เนี่ยเหรอ
โอ้พี่ พี่เอกเห็นน้องๆกระโดดอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างหลังแล้วแบบมันบังอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆไปก่อนดีกว่า
ฮึบ ฮึบ
พี่ฝนมาดูดิต้
เย
รงนี้น่าจะชอบ
ว้าว
โอ้เป็นไง
ว้าวดอกไม้สีสันสดใสสวยงามมาก
เออ ดอกไม้ยักษ์
เฮ้ยมีดอกไม้ยักษ์ดีนะที่เราออกมาตั้งแคมป์ข้างนอกอ่ะ
ใช่ วันนี้แบบธรรมชาติมากเลยโอ้เกือบหล่น
ฮึบ ฮึบฮึบโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออ
โอ้นานๆได้ออกมาทัศนศึกษาสักที
นี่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 ฮึบปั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 บ
แถมต้องมาดินแดงลึกลับอีกต่างหาก
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่อะไรอ่ะพี่เอก
มันเป็นเถาวัลย์
เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ
ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มาท่องจนตาลายเลยจำได้หมดเลยนี่
โอเคเฮ้ยครูฝึกเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เอา เขาบอกว่าไปเอาอะไรนะไปเอาเอาเอาอันเนี้ยที่รดน้ำอ่ะมารดน้ำต้นไม้ทีต้นไม้แห้งเหี่ยวหมดแล้ว
อ๋อได้เลยค่ะครูฝึกขาเดี๋ยวหนูจะไปเอาบัวรดน้ำนะจ๊ะ
แล้วทำไมวะ
เอาทางไหนอ่ะ
ทำไมครูฝึกเอาบัวรดน้ำมาไว้สักข้างบนนี่เลยนี่
อืมมันเป็นภารกิจ
ภารกิจนะพี่เอกกระโดดลงมาแล้ว
โอ้นี่ไงถึงแล้ว เนี่ยเหรอบัวรดน้ำ
ใช่พี่เอกจะเอาบัวรดน้ำแล้วบรึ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 บ
ไหนละบัวรดน้ำเห็นไหม ทำไมพี่ฝนไม่เห็นมีบัวรดน้ำ
เดินมารถใกล้ๆนี่โอ้โหต้นไม้งอกพี่ฝน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห บัวรดน้ำกระป๋องใหญ่มาก
นี
ว้าว
่ แหมงอกปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดเลย
มันเป็นดอกเดซี่
ดอกอะไรดอกดาวเรืองธรรมดานี่เปล่า
ดอกเดซี่พี่เอก
ดอกดาวเรืองยักษ์
ฮึบ
ขึ้นมายังเนี่ย
เดี๋ยวนะ ขึ้นไม่ได้ติด
ปีนธรรมดาก็ขึ้นได้แล้ว
ฮึบเอ้ย
ปีนธรรมดากระโดดทำไม
เอ้ยมันปีนขึ้นไม่ได้มันติดหัว
ติดหัวเลย พี่ฝนปีนมาธรรมดาเลย
นี่ไง นี่ไงได้แล้วได้แล้ว
เออ เออก็ขึ้นมาเลย
ฮึบนี่ได้แล้วเอ้ย
โอเคไปต่อไปต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่เรามาถึงปากทางเข้าถ้ำแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราจะต้องไปเข้าถ้ำเล็กๆเนี่ยข้างหน้า
ฮึบฮึบโอ้ให้เรามาสำรวจถ้ำแบบนี้อย่างเจ๋งเลยอะ
ใช่
ไม่ค่อยได้ออกมาเลยนะแบบเนี้ย
โอเคเข้ากันได้แล้ว
เฮ้ยแล้วเราต้องใช้พลุไฟเปล่า
ไม่ต้องหรอกนี่ไง <laughs> สว่างวาบเลย
เอาเหรอเฮ้ย
โอ้
ทำไมข้างใน มีลาวาด้วยอ่ะ
ใช่มีลาวาน่าจะยังแบบภูเขาไฟข้างล่างอาจจะยังไม่หยุดปะทุอะมั้งโอ้โอ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย้โอ้ พี่หวานดูสิพี่เอกกระโดดลงไปอ่ะตายแล้วอ่ะ
ไม่เหลือ
แล้วอย่างนี้หัวหน้าเผ่าจะกลายเป็นใครล่ะ
มาใหม่แล้ว
เอามาใหม่แล้วเหรอ <laughs> มาเร็วเคลมเร็วแท้ฮึบ
ใช่ ฮึบโอ้เกือบไปแน่พี่กระโดดเกือบหล่นแน่
ฮึบ ฮึบ
ฮึบฮึบโอ้โห
ว้าวลาวาข้างล่างมันร้อนมากๆเลยอ่ะทุกคนดูดิ
โอ้ โอ้ระวังนะทุกคน
มันไหลเชี่ยวมากเลยแสดงว่าที่นี่น่าจะต้องมีแบบน้ำมันอ่ะ
ไม่รู้แต่พี่เอกเห็นเนี่ยมันมีเถาวัลย์พันไปรอบๆเลยอ่ะ
โอ้แสดงว่าในถ้ำแห่งนี้จะต้องอยู่มานานแล้วแน่ๆเลย
โอเครีบไปกันต่อดีกว่า
พี่ฝนสันนิษฐานว่าถ้ำแห่งนี้จะต้องเป็นแบบ มีพวกฟอสซิลอะ
อืม
ไดโนเสาร์อะ
พี่เอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมาเร็วมาเร็ว
ต้องมีเพื่อนแกอยู่แน่ๆเลยอะจอร์จ จริงเหรอพี่ฝน จอร์จอะไม่ค่อยได้เจอเพื่อนๆมาตั้งนานแล้วนะเออเดี๋ยววันนี้นายจะได้เจอแน่นอน
จริงอ่ะโอเคมานี้มานี้พี่เอกเจอโอ้โหวันนี้มากันเยอะมากเลยนะน้องๆเราเนี่ย
เถาวัลย์เยอะแยะเลยอ่ะตกอีกแล้ว
พี่ฝนไม่ถนัดเรื่องการปีนป่ายแน่เลย
มาแล้ว โอ้โห
โอ้
ทำไมสะพานมันเยอะขนาดนี้
พี่เอกว่าตกลงไปเราคงม่องแน่ๆเลย
ไม่เหลือ
ฮึบฮึบถึงแล้ว
ฮึบเย่
โอ้ทุกคนไปเร็วไปเร็ว
เอ้าเจอครูฝึกอีกแล้วพี่เอก
แหมมาแอบอยู่ตรงนี้นี่เองครูฝึก
โอ้โห แสดงว่าเขาต้องคอยเฝ้ามองเราเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายแน่นอนเลยอะ
อ๋อครูฝึกบอกว่ากระโดดไปทางนี้เลยนะแล้วข้างบนจะมีปุ่มให้กดเสร็จแล้วมันจะมีแผ่นอะไรเนี่ยขึ้นมามีเวลาจำกัดด้วย
เอาเวลาจำกัดด้วยเหรอ
ใช่ถ้ากดแล้วไม่ไปเราก็จะกระโดดไม่ผ่านแหละ
จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวพี่เอกลองกดก่อนนี่ไงรีบกระโดดดีกว่า
นี่มันปุ่มอะไรอะ ไปแล้วเหรอเฮ้ยเออจริงด้วย
โอ้ยไม่ได้แล้ว ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมาแล้ว
มีเวลาขึ้นแล้วอะ
<laughs> ใช่ใช่เร็ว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 หูรอดพอดี
โอ้โอ้ my god
งั้นพี่เอกไปตรงนี้ก่อนเลยนะ
โอ้ my god เพื่อนตามมาแล้วอะ
เฮ้ยเร็ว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 
มีปุ่มหมอมีอีกเหรอ
ใช่ตัวใครตัวมันเอ้ยถึงพอดีเลยโอ้โห หายพอดี
ฮึบเย
โอ้โห
้ โหสุดยอดเลย
สุดยอดเลย
โหแสดงว่าถ้ำแห่งนี้ต้องอยู่มานานแน่เลยอ่ะเป็นอารยธรรมแบบใหม่
ใช่แล้วทุกคน
ใช่เหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เฮ้ยทางไหนต่ออ๋อนี่ไง
ทางนี้เลยทางนี้ มา ตามพี่เอกมา ข้าพเจ้าตามมาโอ้
โอ้ ย
เกือบหล่นโอ้ย
โอ้เกือบไป
โอ้โห กระโดดเพลินไปหน่อยโอเค
ข้าพเจ้าตามมาอะไรตามข้าพเจ้ามา
เออเหมือนกันแหละ
หัวหน้าหมู่นี่จะพาเราไปตายหรือเปล่าเนี่ย
ฮึบ ฮึบ โอเคหน้าเดิน
พาเราโดนขังมั่ง อะไรมั่งก็ไม่รู้ตกภูเขาบ้างอะไรมั่งโอ้โห
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว มาเร็วมาเร็วคุณครูฝึก
เอาเจอครูฝึกอีกแล้ว
ครูฝึกอ้าวครูฝึกบอกไม่พูดอะไรเลยครูฝึกบอกว่าไปทางนู้น
ให้มาทางนี้เหรอ
ไม่ใช่เขาบอกอ๋อนี่ไงเขาบอกแล้วโอ้โหก็จะพูดได้ลีลา
โอ้โหครูฝึกไม่พูดอะไรสักที
อ๋อ เราต้องไปกดปุ่มสีแดงๆทางนู้นน่ะทางนู้นทางนู้นทางนู้นนู
โอ้แล้วกดปุ่มอันนั้นน่ะมันจะมีกับดักอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
้นอ่า เพื่อทำการเปิดปากถ้ำไง
เปิดปากถ้ำเหรอ
ใช่แล้ว
ให้เราออกมาสำรวจแบบนี้อีกแล้วเฮ้ย
ปิ๊ง โอ้โหนี่มันถ้ำแบบมีประตูเลื่อนอัตโนมัติ
โอ้อย่างนี้ไม่ใช่อารยธรรมโบราณแล้วล่ะ
นี่ถ้ำหรือเซเว่นเนี่ย
ฮึบ
ฮึบ
ถึงแล้วนี่ไง
ฮึบมาแล้ว
โหพี่เอกข้างในมันจะมีอะไรอ่ะ
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดีกว่าอยู่ตรงนี้มันร้อนไปกันเถอะ
โอเค ฮึบ ว้าว เราออกมาข้างนอก
เออพี่เอกก็งงทำไมมาโผล่ท่าน้ำ
เออ งงงงจุงเบย
นี่นี่นี่ครูฝึกอยู่นี่อะไรของเขาเนี่ย
อะไรของเขาเนี่ยโอ้โหดูดิเรามาถึงที่ไหนอีกแล้วอะ
โว้โอ้เขาบอกว่าดีใจมากเลยนะเนี่ยที่เราผ่านมาถึงตรงนี้ได้เลย
โอ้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  โหดูนั่นดิ
ข้างในวิหารเนี่ยเป็นทางที่เราจะต้องไปต่อวิหารลิง
โอ้มีลิงเจี๊ยกๆอะ
เออ
ให้เราเข้าไปสำรวจในวิหารลิงอันเนี้ยเหรอ
ใช่วิหารลิงลิงจักจัก
รักจริงๆแหม
<laughs> แหมยังอุตส่าห์เล่นมุกกันได้
ไปเร็วเข้า
โอเคไปกันดีกว่า
วิหารลิงมันจะต้องมีลิงเยอะแน่ๆเลยอะ
พี่เอกว่าไม่มีหรอกลิงข้างในอ่ะ
วิหารลิงมันจะต้องมีลิงเยอะๆดิเหมือนที่เราอะไรอะที่เราเคยดูในสารคดีอะที่มันมีลิงอะ
อ๋อ ลพบุรีเหรอ
เออใช่ใช่ที่มันมีลิงออกมากินผลไม้ข้างนอกอะ
โอ้พี่ฝนข้างหน้าอะไรไม่รู้อ่ะมันไม่ใช่ลิงอ่ะ
อุ้ย เอ้ามันเป็นมังกรอะ
เอออ่ะมังกรเหรอพี่เอกดูเป็นเป็นวัว
เป็นมังกรนั่นไง
เออเป็นมังกรพ่นไฟจริงๆด้วยโอ้
โว้ โอ้
โอ้ยเมื่อกี้มีคนหล่นไปข้างหน้าพี่เอกอ่ะ
มังกรพ่นไฟ
โอ้มังกรพ่นไฟอ่ะ
แล้วถ้าเราเข้าไปข้างในเราจะโดนไหม้หรือเปล่าอะ
เออทำไมไฟมันเย็นๆไฟไฟปลอมอ้าว
ไฟปลอมเหรอเอ้า
พี่เอก พี่เอกเข้ามาโผล่ข้างในแล้วอ่ะ
เอ้าเอานี่เราอยู่ในปากมังกร
เออ
พี่ฝนไหนบอกว่าจะพามาเจอเพื่อนจอร์จไงก็นี่ไงเออบรรพบุรุษจอร์จนี่แหละ
เนี่ยเพื่อนจอร์ด <laughs> โอเคโอ้ยดูกระดูกเขาดิกระดูกน่ารักน่ารัก พี่ฝนมาเร็ว
มาแล้ว ฮึบ
ฮึบโอ้ยมังกรกินกล้วย
เฮ้ย
มังกรกินกล้วยไปด้วย กล้วยเน่าเลย
โอ้โห มังกรกินกล้วยสงสัยจะเป็นมังสวิรัติ
เฮ้ยอ้าวใคร
เอาทำไมเพื่อนเพื่อนเสียชีวิตขนาดนั้น
เอาอ๋อบานเย็นบานเย็นพี่เอกนึกว่าพี่ฝน
นี่อะไรอ่ะ
ชุดเดียวกันเลยเป็นกล้วยเน่าพี่เอกว่าโดดข้ามไปดีกว่า
กล้วยเน่าเหรอ
อันตรายมาก เอ้ย
โอ้
โอ้ สะกิดยอดมันหน่อยเดียวเอง
พี่เอก ข้างในเนี้ยเรามาถึงจุดสิ้นสุดแล้วล่ะ
พี่เอกก็ว่าอย่างนั้นแหละ เพราะว่ามัน
เราจะต้อง
มันเริ่มเรียงตัวกันขนาดนี้
<laughs> เราจะต้องฝ่าฟันเข้าไป เออเออโอ้โห
โอ้โห
อุตส่าห์เลี้ยงชีวิตตัวเองให้ไม่ตายตั้งนานมาสะดุดต่อมขี้ โอ้
โอ้อะไรเนี่ยพี่ฝนมาแล้ว
น่าสงสารตัวเองจริง ต้องโดดละ
อือหือมามามาเร็วเข้าทุกคนสู้ๆนะ
อืออึมังกรนี่มันไม่ค่อยเหม็นนะ
พี่ว่าออกกันดีกว่านะพี่เอกว่าออกกันดีกว่า
เขากินมังสวิรัติไงอึยังเป็นสีเขียวเลย
อ้าวนี่ไงครูฝึกโอ้โห
โอ้โหครูฝึกนี่ออกมาจาก ตูดมังกรเหมือนกับพวกเราหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าข้างหน้านี่อันตรายมากเลยนะมันจะเป็นลูกกลิ้ง เราต้องหลบลูกกลิ้งให้ได้
โอ้โหลูกกิ้งแบบโอ้โห นี่มันลูกโม่ลูกโม่แป้งวะเนี่ย
ไม่รู้ดิมันมีหนามด้วยไง
โอ้โหนี่มันกับดักชัดๆเลย
มันเป็นลูกกลิ้งที่แบบนะมีแบบเหมือนหนามทุเรียนอยู่ด้วยอ่ะ
เออนี่มันกับดักชัดๆเอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรกลิ้งลงมา
โอ้ อะไรอ่ะ
เราน่าจะต้องขึ้นข้างบนพี่ฝน
ขึ้นข้างบนเหรอ
มาทางนี้กันดีกว่าแอบแอบแอบ
ต้องหลบต้องหลีกต้องปลีกหนีเดี๋ยวเดี๋ยวแอบตามเสา
โอ้ ทำไมมันชันแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวแอบตามเสาก่อนนี่พี่เอกมาแล้ว
มามามาเร็ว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 
เฮ้ยหล่นมาแล้วหล่นมาแล้วหล่นมาแล้ว
หลบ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออเฮ้ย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 
เฮ้ยหลบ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
โอเครอดรอดรอดเพื่อนเราอ่ะ
โอเครอดแล้ว
ไปครบแล้วอ้าวเพื่อนเรามากันแล้วเหรอ
รอดแล้วรอดแล้ว
ไปทางนี้กันดีกว่า
เอาเร็ว รีบไป
เย
เดี๋ยวไม่ได้กินข้าวเย็น
้ เราได้ออกจากวิหารลิงแล้ว
เออเดี๋ยวพี่ฝนจะรีบไปกินหมูย่าง
โหมีให้กินเปล่านี่นี่ต้องไปทางนี้พี่ฝน
อะไรเนี่ย
เข้าไปในต้นไม้ใหญ่ตรงนู้นน่ะ
นี่เราออกมาจากวิหารลิงแล้วเหรอ
เห็นป่ะ ใช่
โอ้ เข้ามาในต้นไม้เหรอ
ใช่มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนู้นนะเพราะว่าทางอื่นไปไม่ได้แล้วแหละ
ได้ได้ได้ ฮึบ ฮึบ มาแล้ว
มาแล้วพี่เอกกำลังไปโอ้เฮ้ย
ว้า เฮ้ย <laughs> ใครมาติดหลอดฟลูออเรสเซนต์ตรงนี้ <laughs> อ่า
เอ้ยทำไมเขามีหลอดละโอ้นี่นี่นี่มันมี
ทำไมตรงนี้มีหลอดไฟ
มันมีอะไรที่แบบเป็นกำแพงอ่ะแล้วก็มีหนามอยู่ด้วยพี่ฝนเราต้องทะลุไป
โอ้ ต้องทะลุไป
ใช่
มาแล้วกำแพงกั้นระหว่างเรา
เฮ้ยแล้วพี่เอกได้อะไรมาเนี่ย
ได้อะไรอะ
พี่ พี่เอกได้กระป๋อง water can อะไรสักอย่างมา
บัวรดน้ำไง
อ๋อยังอยู่เหรอ เราทำไงอ่ะอ๋อไปกันเถอะ
รอไงรอรอเฮ้ยเดี๋ยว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 
ต้องรอต้องรอเออเพื่อนไปเลยเหรอ
อันนี้ต้องรอเพื่อนเพื่อนรีบเพื่อนรีบ
เพื่อนรีบเพื่อนรีบ
เพื่อนรีบ
เราทำไงกันดีอะ
<laughs> เราก็ต้องรอ
เราก็ต้องรอนะอ่ะเราเราไปเราไป
<laughs> โอเคมาแล้ว อันนี้สุดท้ายไป
ไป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 
เย
โอ้
มาแล้วโอ้โหไฟแบบสว่างจัดเลยอะ
้ ถึงแล้วถึงแล้วเฮ้ยเดี๋ยวพี่ฝน เฮ้ย
อะไรอะ
หนามหนาม
โอ้โห กับดัก
อืมเพื่อนตัวแตกเลยดูดิ
กับดัก
เพื่อนตัวแตกเลยอ่ะ
<laughs> เหมือนแบบไอ้นี่ไอ้นี่มากเลยอะเขาเรียกว่าอะไรนะ สามัคคี
ปึ๊บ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 
<laughs> สามัคคีกันมาก ฮึบ
มาแล้วมาแล้วโอ
มาแล้วโอ้โหค้รูฝึกแบบมาเร็วมากพี่เอกพี่ฝนคิดว่าครูฝึกเขาน่าจะมีฝาแฝดอะ
save ก่อน save ก่อน โอ้ไม่ไม่ได้มีตัวคนเดียวแหละ
เอออย่างนี้มีเยอะเหลือเกิน
อ๋อครูฝึกบอกว่า
เอาเด็กๆให้เรากระโดดไปบนต้นไม้อันนี้นะแล้วพวกเธออาจจะเจอทางออก
ใช่ เราต้องปีนปีนไปตามกิ่งไม้พวกนี้
โอ้ขนาดนั้นเลย ฮึบฮึบ
ไปทางไหนได้เนี่ยทางนี้อ้าว
ไหนเนี่ย
แล้วก็ไปทางนี้
โห
แล้วก็มาทางนี้เฮ้ยโดดเลย
ต้นไม้แบบ ต้นใหญ่มาก
โอ้กิ่งแบบกิ่งเล็กมากเลยอ่ะ
เล็กตรงไหนเนี่ยพี่เอกดูดิใหญ่กว่าตัวเราอีก
หมายถึงกิ่งอะกิ่งกิ่งกิ่งเออเออวิ่งเลยวิ่งเลย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
กระโดดไปบนนี้
ฮึบ เฮ้ยทำไมพี่เอกตก
ฮึบ ถึง เย
กระโดด่ กระโดดเลือลืมเกาะ
มาแล้ว
พี่เอกลืมเกาะโอ้โหพี่ฝนอ๋อตกใจหมดเลยนึกว่าต้องวิ่งตรงนี้ใหม่
ฮะ พี่เอกเรามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอซูมก่อนว้าว
เอ้ยหล่นนะพี่เอกตกกิ่งไม้อ่ะ
เราเราน่าจะมาอยู่ในแคมป์ที่มันเป็นแบบอารยธรรมโบราณน่ะ
เหรอ
ดูดิโบราณโบราณมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่เอกแป๊บหนึ่ง
มีก้อนหินลอยได้ด้วยอ่ะอะไรนะอะไรที่สาบสูญนะ
ก้อนหินก้อนหินก้อนหินลอยได้เหรอ
เมืองอะไรที่สาบสูญนะพี่เอก
เมืองอะไรอ่ะ
พี่ฝนกำลังนึกอยู่อ่ะอารยธรรมอะไรที่สาบสูญนะ
อินคาเหรอ
ใช่อินคา
มี
เนี่ยดูดิ
แล้วมีอินอื่นไหม
อินอะไรอ่ะ impossible
อินทผลัม นี่ขึ้นมาแล้ว
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
ขอ save ก่อนก่อนเฮ้ยนี่
โอเค ทุกคนกำลังมา
เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ ก้อนหินอะไร
ใช่ก้อนหินมันลอยได้อ่ะ
เออแปลกเนาะ
มาแล้วเร็ว
เฮ้ยนั่นไงครูฝึกของเรา
เจอครูฝึกแล้วเหรอ
นั่นไงเราไปโอ้ เพื่อนละลาย
ฮึบ
เราไปเราไปกินข้าวเย็นกันดีกว่า
เฮ้ย ฮ่าในที่สุดเราก็ผ่านมาจนได้สุดยอด้
โอ เย
เย้
่
ดีใจกับพวกเด็กๆด้วยนะพวกเธอผ่านการผ่านผ่านการไปแล้ว
<laughs> ผ่านด่าน
ผ่านการทดสอบเรียบร้อยแล้วตอนนี้พวกเธอสามารถเก็บเหรียญวีรบุรุษฮีโร่สำหรับการสำรวจป่าแล้วล่ะ
อืมพี่ฝนเก็บมายั่ง
นี เก็บมาแล้วได้เหรียญแล้วทุกคนเย้ เรากลายเป็นวีรบุรุษสำหรับการผ่านด่านสำรวจป่าใช่ <laughs> ไหม
เออโอเค
โอ้
งั้นเราก็ไปกินข้าวเย็นกันได้แล้วดิเนี่ย
ใช่อยากกินหมูย่างแล้วอ่ะโอเคเอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้สนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนและ
แล้วก็พี่เอกต้องขอลาไปก่อนนะจ๊ะ
รักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้าพี่ฝนมีเกมใหม่ๆเยอะเลยอะดูดิ
เย้ผ่านด่านแล้วว้าว
เฮ้ยอะไรเนี่ยเว็บ Survival โอ้น่าสนใจอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ พี่เอก มี Burger Tycoon ด้วยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวค่อยไปเล่นเดี๋ยวค่อยไปเล่นโอเค
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เวฟเวฟ
เวฟทำอะไรอ่ะ
เวฟเวฟรถมอไซค์เหรอ
โอ้น่าจะเป็นแบบนั้นนะสุดยอดเลยอ่ะงั้นงั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้วันหลังเรามาเล่นกันใหม่นะบายจ้า
ใช่เหรอ โอเคบายจ้า